ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้ครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็เช้านี้นะครับก็ตัวแท่งเทียนใกล้จะปิดตัวละในอีกประมาณ 3-4 นาทีนะครับ ตัว แท่งเทียนเป็นแท่งแดงนะครับ อันนี้แดงต่อเนื่องมา 4 วันครับก็ยาวนานเหลือเกินนะครับตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นแนวเด้งแล้วนะครับตรงนี้นะก็คิดว่ามีโอกาสปรับตัวเป็นขาขึ้นระยะสั้น มูฟขึ้นแล้วก็ลงต่อนะครับตรงนี้นะ มองคร่าวๆไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับหรือไม่ก็ออกเป็นภาพไซด์เวย์นะครับตัวนี้มันลงมา test แนว 101,000 นะครับ ชุดนี้ก็ ไม่ น่าจะเด้งไม่สูงมากในความรู้สึกนะครับ เดี๋ยวมา recheck กับตัว ในของ Bitstamp หน่อยนะครับของ Bitstamp เองเนี่ยก็รอบที่ลงมา เป็น spike ในทุก Exchange รอบนั้นเนี่ยมันลงไม่เยอะนะครับแต่รอบนี้เนี่ยคือถ้ามองเนี่ยมันก็คือลงจริงนะ อ่ะ ก็มองชุดขึ้นเป็นชุดขึ้น A เดี๋ยวอาจจะมีเด้งขึ้น B นะครับตรงนี้นะแล้วลง C ต่อนะครับ ก็มองคร่าวๆประมาณนี้ก่อน วันนี้ก็จะเป็นวันแรกนะที่ปิดหลุด ตัว EMA 200 นะครับ เมื่อวานนี้มีดึงเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ ปิดไม่ได้ต่ำกว่า EMA 200 วันนี้เนี่ย ก็ปิดต่ำกว่าแบบชัดเจนแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ น่าจะทุก Exchange น่าจะเหมือนกันหมดนะครับ EMA 200 จะอยู่ที่108,000 ตอนนี้เนี่ยปิดอยู่ที่106,400 โดยประมาณ ใกล้เคียงนี้เลยเนาะก็เป็นแนว downtrend นะครับ ประมาณนี้เนาะทีนี้มองในสัญญาณตัว Sto RSI เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ จุ่มอยู่ในแนวต่ำแล้วนะครับก็เลยเป็นแนวคิดว่าน่าจะมีโอกาสเด้งขึ้นได้นะครับเว้นแต่ว่ามันลากเลื้อยนะครับมันเลื้อยลงต่อ ก็อาจจะปรับตัวเป็นขาลงยาวๆไปเลยนะครับตรงนี้นะ แนวแกลบที่คิดไว้ ก็น่าจะลงมาเทส 96,000 ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นแนวที่ถ้าอยากจะรับเนี่ย ตรงนี้ก็ จะมีโอกาสเด้งพลิกบวกได้ค่อนข้างสูงนะครับตรง 96,000 US ดอลลาร์นะครับก็มองภาพรวมไว้ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวมาดูใน week หน่อยครับ week นี้เนี่ย แนวโน้มนะครับก็น่าจะปิดแดงนะผมว่า นะครับหลังจากที่แทงไส้มาอาทิตย์ก่อนอาทิตย์นี้ก็เหลืออีก2วันนะครับ คิดว่านะน่าจะลงมาปิดแถวแถว ที่มันลงมา test นี่แหละนะ ก็คือ101,000 นะครับ โดยประมาณนะครับผมก็คล้ายๆชุดแท่งตรงนี้นะครับ แทงไส้ลงมาแล้วก็เดี๋ยวปิดไปด้วยแท่งแดงเนี่ยก็น่าจะอยู่แถวแสนกับ 4,000นะน่าจะปิดแนวนั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะลงมาถึง EMA 50 ของ week อยู่ที่ 99,700 นะครับ ตรงนี้นะก็น่าจะลงมาถึงน่าจะหลุดแสน ในประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์นี้นะครับ โอเคก็predict คร่าวๆไว้ประมาณนี้ก่อน ส่วน time frame ย่อยๆนะครับว่าเป็น4โมงเนี่ยมันกระดอนหลายรอบแล้วนะครับ ดูสัญญาณ Stochastic เนี่ยลงมา oversold แล้ว ก็ลงไปต่ำๆอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็มีโอกาสเคลียร์บนก็คือ Sto ขึ้นมา overbought ในโซนบน แต่ว่าราคาเนี่ยไม่ break high อยู่ที่ high เนี่ยมันจะอยู่ที่ 115,700 ถึง 116 ประมาณนี้เนาะ ก็ ถ้าสมมติมันเด้งเลยในทันทีตอนนี้นะครับ ลองมาตีเป็นเป้าเด้งก่อนนะครับ ว่ามันควรจะไปตรงไหนได้บ้างนะครับ ก็จะมีแนวน่าสนใจอยู่ประมาณ100,000นะครับ ตรงนี้นะ111 111,800 กับ 110,500 โดยประมาณนะครับ อยู่ในกล่องโซนนี้นะครับ ที่น่าสนใจว่ามันจะเด้งขึ้นมา ถ้าเด้งขึ้นมาโซนนี้ก็ น่า short กลับไป แต่ว่าทีนี้ยังไม่รู้นะว่าตัวลงไปด้านล่างเนี่ยมันได้ลงไปจบแล้วหรือเปล่า ถ้ายังได้ไม่จบเนี่ย ก็จะต้องมาคอย recheck เป้าในการเด้งกันซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้แล้วเนาะก็คลื่นชุดนี้ลงมาเข้มๆนะครับ ก็เดี๋ยวมันต้องปรับตัวเป็น sideway ออกข้าง แต่คิดว่าน่าจะ ออกทรงเป็นเหมือน sideway down ลงไปเรื่อยๆประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ เดี๋ยวดูใน 1 ชั่วโมงซ้ำอีกทีหนึ่ง1ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ขึ้นไป overbought แล้วนะ สังเกตดูว่าสัญญาณทั้ง Sto RSI ขึ้น overbought นะ Sto ก็ overbought แล้วกำลัง จะทิ้งตัวหรือเปล่านะก็ ลองพิจารณากันดูนะครับ ตรงนี้นะก็เป็นแนว เด้งเพื่อลงต่อไหมนะ ก็จะมีแนว แสนกับ 3,000นะที่เมื่อวานเนี่ย แทงไส้ลงไปนะครับ นี่ตอนประมาณ 4-5 โมงเย็นตรงนี้นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นนะครับ กลับมา ตรงนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้แท่งเทียนปิดแล้วนะก็ เป็นแท่งแดงนะสรุปเลยง่ายๆว่า แนวโน้มก็คิดว่าน่าจะเด้งเพื่อลงต่อนะครับ อาจจะเด้ง 2-3 วันนี้เด้งขึ้นมาสักหน่อย แล้วก็ลงต่อไหมนะเดี๋ยวลองไปลุ้นกันดูนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ คือมันที่มันเลวร้ายนะครับ คือมันขึ้นไปทำ high นะ ตรงนี้ดูจาก loop Sto เนี่ย ใน day นะครับ ขึ้นไปทำ all time high แต่ว่าไส้ด้านล่างเนี่ยมันหลุดแกนแนวฐานทุกฐานเลย ยิ่งวันนี้นะ ประกาศตัวเป็นขาลงแบบชัดเจนนะครับ ก็คือหลุดแนวรับตรงนี้ทั้งแนวเลยนะครับ ทีนี้คิดว่าเด้งตรงนี้เด้งขึ้นมาเพื่อลงต่อนะครับ ใครหาจังหวะ short อยู่ก็จังหวะนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้เลย มาดู Ethereum หน่อย Ethereum นะปัจจุบันตอนนี้เนี่ย ราคานะครับก็ เรียกว่า ยังไม่หลุดฐานเดิมที่มันแทงไส้ลงมานะไส้เนี่ยมันจะอยู่ที่ 3,400 ตอนนี้เนี่ยปิดไป 3,800 อยู่นะครับ ก็ คิดว่ามันถ้าเด้งขึ้นไปยังไงมันต้องลงต่อกลับมานะผมว่างั้น วันนี้เหมือนจะเป็น test EMA 200 ทีหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวคิดว่าในไม่ช้านี้นะ น่าจะลงมาปิดต่ำกว่า EMA 200 แล้วก็น่าจะแทงไส้ตรง super trend ของ week นะครับ ซึ่ง super trend ของ week อยู่ที่ 3,000 ผมว่า ในเวลาอันไม่ช้านี้น่าจะรูดลงมาได้นะครับ อันนี้เลยเนาะ โอเค LTC กันหน่อย LTC เมื่อวานนะครับ แทงไส้ลงไป 85 นะครับ โดยประมาณ เช้าวันนี้ดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมาปิด ตรง 90 ดอลนะครับ ก็สัญญาณไม่ค่อยจะดีนะ อันนี้เอาจริงๆนะครับ ถ้ามันไม่เบรก100ขึ้นไปได้นะ ก็มีแนวโน้มว่าปรับตัวเป็นขาลงต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้ยังมี gap ให้ลงเยอะนะ Sto เนี่ย ยังไม่ จุ่ม oversold เลยนะครับ ตรงนี้นะ ก็น่าจะลงไป oversold แถวสัก5สัก 70 นะ เดา กะด้วยสายตานะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูตัว อื่นๆหน่อยนะครับ มาดู Dogecoin นะครับ Dogecoin เนี่ยก็หลุดหลังจากหลุด 0.2 นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 0.184 นะครับ ก็ ที่คิดไว้นะ น่าจะลงมา ไม่รู้ว่าเซียนตัวนี้มันจะลงมา test ถึงหรือเปล่านะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะปรับตัวเป็น sideway down ลงมานะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะว่ามันจะย่อลงไปได้ลึกขนาดไหนนะครับไอ้รอบเก่าๆนะเพื่อนอย่าไปกาวกันเยอะนะ มีขึ้นไปทำจุด all time high ใน loop ที่แล้วนะปี 2010 2021 นะครับ อยู่ที่ 0.7 เดี๋ยวนะ แอบดูตรงนี้ก่อน 0.74 นะครับ โดยประมาณ คือแล้วตอนมันลงกลับมาเนี่ย มันลงไประดับ 0.05 เลยนะ 0.049 นะครับ คือ ถามว่าตรงนี้ จะลงมาหลุด 0.1 ได้อีกไหมเนี่ย ก็คือมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ แล้วยิ่ง loop นี้นะ มันไม่ทำ break all time high นะครับ โอกาสหลุด 0.04 เนี่ย 0.049 มันก็ยังมีนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้นะเผื่อเหลือเผื่อขาดเล่นเป็น spot เลยนะเพื่อนๆตรงนี้มารับแถว 0.05 เนี่ยก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะมีโอกาสราคาลงมา test นะครับ จากที่เราคิดว่ามันสุกมันลงมาต่ำแล้วเนาะ 0.1 กว่าเนี่ยตัวเนี้ย คือมัน 0.095 เนี่ยคิดว่ามันต่ำแล้วนะ มันยังมีอาจจะมีต่ำกว่าอีกนะครับผมว่านะ แต่ว่าอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ sideway down เด้งขึ้น sideway down เด้งขึ้นนะ มีความเป็นไปได้นะ ประมาณนี้เลย มาดูโซหน่อยนะครับ โซเนี่ยก็ เด้งเมื่อวานเนี่ย แท่งเทียนนะครับ นี่ เด้งขึ้นเป็นเขียวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ลูดลงมาแดงนะครับ ตรงนี้นะก็มา test ฐานเดิมมันนะครับ เหลืออย่างเดียวนะคือมันหลุด 168 ลงไปเนี่ย ถ้ามันหลุดลงไปได้นะ ผมว่าน่าจะไหลยาวเนี่ยไปต่ำๆก็คือ 150 แล้วก็เด้งนะ ชุดนี้คิดว่านะน่าจะลงมา test super trend ตรงนี้แถวสัก 150 ถ้าเกิดใครรอรับของเนี่ยมารับ 150 แล้วก็เด้งขึ้นไปสัก 180 เนี่ยมาเคลียร์ของออกก็จัดว่าสวยนะครับ ตรงนี้นะ ก็มองคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะเนี่ยมันจะมีจังหวะ คล้ายๆลงมา test super trend เนี่ยปื๊ดลงมา แล้วก็มันมีเด้งขึ้นกลับไปนะตรงนี้ก็มีโอกาสหลุดลงมาปุ๊บเราได้ของราคาสัก 130 ประมาณนี้ แล้วก็ลองเล่นเด้งขึ้นไปขาย 170 ประมาณนี้เนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีจังหวะนั้นนะ คิดว่าถ้าจะเล่นเนี่ยเล่นเป็นขา short น่าจะมีภาษีดีกว่า โอเคมาดู XRP กันหน่อยนะครับ XRP นะครับขึ้นไป test 2.6 ขึ้นเขียวได้ 3 วันหลังจากนั้น down ลงมาตลอดนะครับ ตอนนี้นะก็แท่งเนี่ยคือกึ่งว่าปิดเหมือน doji นะครับ ก็อาจจะสับสนเลือกทางกันนิดนึงนะครับ จะมีเด้งขึ้นนะ ผมว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ เด้งขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยลงต่อนะครับ ตรงนี้นะ อาจจะ correction เป็น A B C อะไรประมาณนี้เนาะ condition ก็คือห้ามเบรก 2.8 ห้ามเบรก 2.8 จะกลายเป็น up trend ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะ ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าใครจะดักรอเนี่ย มาดักรอแถว 2.8 เนี่ยก็ไม่น่าเกลียดมากนะ ขึ้นมาเนี่ยก็คือเหมือนเด้งขึ้นมา จากหลุมนะ ขึ้นมา test EMA 50 หลังจากนั้นก็หักหัวลงนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ตรงนี้นะ โอเคก็สรุปภาพรวมคงจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันนะครับ โอเคครับเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าก็ตัวทางตลาดเนาะแอดลงมานะครับเพื่อนก็ไม่รู้ว่า เขาจะเอาข่าวไหนขึ้นมาเป็น base แล้วกันเนาะแต่ตอนนี้นะมีข่าว ที่ออกมาเนี่ยประมาณว่า Binance แล้วกันเนาะ โดน Coinbase โจมตีอะไรประมาณนี้แหละนะผมไปอ่านข่าวคร่าวๆมาเนี่ยก็ออกแนวประมาณนั้นนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าสงครามของตลาดเทรดคริปโตเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหนแล้วกันเนาะก็อาจจะเป็นเรื่องของขั้วอำนาจนะผมมองว่างั้นนะครับ ทีนี้มันก็จะเป็นประมาณว่าฝั่งอเมริกาโจมตีของฝั่งจีน แต่ทีเนี้ยใน ในข่าวเนี่ยเขาเขียนประมาณว่าของจีนเองเนี่ยก็คือคนจีนเนี่ยก็มาตั้งคำถามว่าตกลง CZ เนี่ยเขาแบบเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็เรื่องของ Liquid นะที่มันเกิดขึ้นในแท่งแดงที่เพิ่งผ่านมาในช่วงอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละ มันแบบทำให้คนน่าจะพอร์ตแตกไปเยอะ แล้วก็ Exchange น่าจะรวยนะ คนก็มองภาพเป็นประมาณนั้น แล้วก็เลยมาตั้งคำถามว่าตกลง CZ เนี่ยมันยังไงกันแน่อะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะว่าเอฟเฟกอันเนี้ยมันจะส่งผลกระทบต่อตลาดในภาพรวม กันยังไงต่อนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะ แต่ในมุมผมนะตอนนี้บิทคอยปิด106,000นะหลุดทุกแนวรับมาแล้วนะเพื่อนๆใครยังยื้ออยู่เนี่ยก็จังหวะที่มันเด้งขึ้นหรือมีแท่งเขียวเนี่ย ผมก็คิดว่าถ้าเป็นผมผมจะขายทิ้ง ส่วนตัวผมเองผมขายทิ้งไปหมดแล้วนะ ก็ตอนนี้หันกลับมายิ้มอีกทีหนึ่ง นะเพราะว่าขายได้ราคาดีกว่าราคาตลาดปัจจุบันนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ คลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้แล้วก็ช่องในเครืออีกช่องหนึ่งนะครับ ก็คือ Everyday Trade นะครับเพื่อนๆก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ